สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึงนะครับกับรายการ IT for Life ครับอยู่กับเหมานพรุตประภาสรินะครับซึ่งเรื่องราวของ IT และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยนะครับสามารถอัปเดตได้หลายช่องทาง สามารถอัปเดตได้เขาเรียกว่า หลาย ๆ ทางด้วยกันเนี่ยฮะแต่ว่าวันนี้ครับเราเป็นอีกหนึ่งทางครับกับรายการ IT for Life นะครับที่จะนำเรื่องราวของ IT และก็เทคโนโลยีเหล่านี้มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่นะครับซึ่งในช่วงแรกรายการของเรานะครับกับ Say Hi Tech วันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องราวของ device แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยที่ใหม่ๆเข้ามาอัปเดตอยู่เสมอๆครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบปฏิบัติการหนึ่งครับที่ไม่อัปเดตแล้ว แล้วก็ปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวระบบ Symbian นั่นเองครับซึ่งข่าวนี้นะครับเปิดเผยจากทางบริษัทโนเกียจากฟินแลนด์นะฮะว่าปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของ device เนี่ยเขามาโฟกัสในส่วนของ Windows Phone มากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ส่วนของ Symbian เนี่ยทำการประกาศไปเลยนะครับว่าปิดตัวลงทางเขาเรียกว่าปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Symbian ของโนเกียครับซึ่งเจ้าโนเกียเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอธิบายว่าเมื่อประมาณ 22 เดือนที่แล้วนะครับทาง Symbian เนี่ยเขาบอกว่าได้ห่างหายออกจากตลาดไปเนี่ย ทำให้เขานี่ก็ต้องผลิตเจ้าตัว mobile phone ตัวใหม่นั่นคือ Windows Phone เนี่ยออกมาทดแทนครับแล้วก็ใช้เวลาในการเข้าถึงผู้บริโภคได้น้อยกว่าถึง 1 ปีนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่บริษัทเนี่ยจะสามารถมาโฟกัสเจ้า device ที่เป็น Windows Phone เนี่ยให้เต็มที่ครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับความสามารถในการเรียกว่า คว้าในส่วนของส่วนแบ่งของตลาดเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยก็ตามแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ยังดีกว่าที่เราจะใช้ระบบปฏิบัติการเก่าๆแล้วคนไม่สนใจเลยพอมาโฟกัสในส่วนของ Windows Phone เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าอีกหลายๆด้านในการพัฒนาของทางโนเกียก็คงกำลังตามมานะครับในเรื่องของ device เอ่ยนะฮะหรือว่าในเรื่องของการใช้งานอาจจะแบบเสถียรมากขึ้นหรือมีการใช้งานที่รองรับมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับระบบของ Symbian เนี่ยอย่างบอกเลยว่า ก็คือเก่าก็คือเรียกว่าเก่าแล้วอะแล้วก็เอาไปแล้วคนก็ไม่ได้ใช้งานแล้วถูกไหมฮะปัจจุบันก็เลยกลายเป็นว่า Windows Phone นะฮะที่ออกมาเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโนเกียเขาบอกว่าเป็นการดีเลยตอนนี้ถ้าอย่างนั้นก็ปิดตัวไปซะเลยนะฮะ Symbian ไม่ต้องใช้แล้วเพราะหลังจากนั้นไปเนี่ยเรามาใช้ Windows Phone ดีกว่าก็เลยกลายเป็นว่า Symbian Phone เนี่ยนะฮะกลายเป็นตำนานเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าใครมีโทรศัพท์มือถือที่เป็น Symbian Phone เนี่ยไว้ในมือเนี่ยแหมอาจจะเป็นเขาเรียกว่ามรดกล้ำค่าอีกหนึ่งชิ้นเลยนะฮะที่เก็บไว้แล้ว เหมือนชิ้นแรกของเราเก็บไว้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าพอปิดไปแล้วเก็บไปเลยฮะ เพราะเหมือนล่าสุดเนี่ยอย่างข่าวของ Apple เองเนี่ยเขาก็ยังมีการออกมาประกาศกวาดซื้อนะฮะเจ้าตัว Apple One รุ่นแรกเนี่ยจากทางตลาดอยู่เลยนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเครื่อง Apple One ที่ใช้งานได้เพียงประมาณสัก 4-5 เครื่องครับคุณผู้ชมเครื่องหนึ่งก็ราวๆสัก20 ล้านบาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็เป็นเขาเรียกมูลค่าที่แบบสุดยอดมากเลยนะฮะกับการเก็บของแบบนี้แต่ไม่แน่นะใครที่มี Symbian ไว้อยู่ในมือตอนนี้โนเกียอาจจะเก็บอาจจะแบบสัก 20 ปี 30 ปีข้างหน้าขอกลับมาดูโทรศัพท์รุ่นแรกๆของเขาหน่อยอะไรขอซื้อกลับคืนไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องเก็บไว้นะฮะผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ในเรื่องของ โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าเรากลับไปย้อนดู Symbian เนี่ยที่ขายดีมากๆในช่วงประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะครับนั่นคือเจ้าตัว E61 กับ E71 ซึ่งมีหน้าตาคล้ายๆกับเจ้า BlackBerry เนี่ยนะครับถ้าคิดไม่ออกก็จะมีคีย์บอร์ดนะฮะแล้วก็มีหน้าจอสามารถใช้งานง่ายๆครับแล้วก็ปัจจุบันนะฮะที่เขาออกมาอีกหนึ่งตัวล่าสุดเลยนะครับที่บอกว่าโอ้โหตัวนี้เนี่ยขายดีมากๆนั่นคือ 808 PureView นั่นเองครับซึ่งตัวนี้ความเด่นของเขาในเรื่องของกล้องถ่ายภาพต่างๆนี่ครับก็มีมากขึ้นนั่นเองแต่ก็ทำยังไงได้เนาะเพราะว่าโทรศัพท์ดี device ดีแต่ระบบปฏิบัติการยังไม่ค่อยรองรับสิ่งที่คนใช้ต้องการมากเท่าไหร่ก็ต้องปิดตัวลงไปนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่แจ้งให้ทราบกันนะครับสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ Symbian อยู่ตอนนี้จะกลายเป็นตำนานแล้วนะครับอีกหนึ่งข่าวครับเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นข่าวดีไหมก็เป็นข่าวดีฮะแล้วก็เป็นข่าวที่หลายๆคนอาจจะชอบก็ได้เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะ Facebook เองเนี่ยสังเกตดูแล้วว่าโอ้โหนิ่งมากเลยฮะตลาดตอนนี้ทุกคนมี Facebook กันหมดทุกคนมีเขาเรียกว่าโซเชียลอื่นเข้ามาแทนอย่างเช่น Line นะฮะอย่างเช่น Instagram หรือว่าอย่างเช่น เขาเรียก Foursquare ก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของบล็อกต่างๆเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วช่องทางของการเลือกใช้โซเชียลของคนก็มีมากขึ้นครับ และการทำงานก็เลยยากขึ้น เพราะว่าเราสามารถค้นหาข้อมูลได้ยากขึ้น เนื่องจากคนใช้มากขึ้น คอนเทนต์เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีตัวหนึ่งครับที่จะสามารถทำให้เราสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นคำๆเป็นกลุ่มคำหรือว่าเป็นกลุ่มๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นคือเจ้า Hashtag ครับ Hashtag ที่เราใช้กันเนี่ยหลายๆ คนก็เคยใช้มาตั้งแต่ในส่วนของInstagram นะฮะที่มีการแท็กเข้าไป Social Cam ก็มีนะฮะกับ Hashtag แบบนี้นะครับซึ่งแท็กไปปุ๊บก็จะเอาภาพหรือว่าสิ่งที่เราลงไปเนี่ยไปรวมกับกลุ่มนั้น อย่างเช่นเราแท็กคำว่า ความรักอะไรเงี้ยก็แท็กเข้าไปปุ๊บก็เหมือนเป็น Search Engine หนึ่งตัวที่กดปึ้งความรักนี่ก็จะมีหลากหลายมากเลยฮะมีทั้งรูปภาพมีทั้งข้อความทุกอย่างเต็มไปหมด และวันนี้ข่าวดีที่เราจะนำมาพูดถึงกับ Hashtag ตัวนี้ก็คือ Facebook ครับ Facebook สามารถนะฮะตอนนี้เขาบอกว่าเปิดตัว Hashtag อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานี้นะครับ Facebook ก็ได้เปิดตัวแล้วก็แนะนำนะฮะการรองรับสนับสนุนระบบ Hashtag ครับอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ประสบความสำเร็จบนผู้ให้บริการอย่างอื่นอย่างเช่น Instagram นะครับ Twitter นะฮะหรือว่า Social Cam ครับโดยตอนนี้ครับ Facebook ก็จะกลายเขาเรียกว่าเป็นกลายพวกนะฮะเข้ามารวมตัวกันนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยนิยมเรียบร้อยแล้วกับการนำระบบ Hashtag เข้ามาใช้ในบริการของตนครับ โดยในโพสต์ของบล็อกใน Facebook นี่นะครับก็จะได้กล่าวถึง Hashtag ว่าสามารถคลิกแล้วนะฮะแล้วก็สามารถช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเห็นฟีดของสิ่งของคนอื่นนะฮะที่เขาพูดถึงหรือแชร์กันอยู่ได้เลยนะครับคล้ายๆกับ Instagram ที่หมอได้พูดไปนะฮะพอเราคลิกปุ๊บกลุ่มคำนำหน้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปรวมกัน อย่างเช่นรูปภาพก็จะเข้าไปรวมกัน เราคลิกที่คำเดียวก็จะสามารถเห็นการแชร์ของเพื่อนๆคนอื่นได้ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับแฮชแท็กเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆการสร้างกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมา ถ้าใครคิดไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยม ปกติเนี่ยเราจะต้องตั้งคำถามว่าไอ้สี่เหลี่ยมตัวนี้เนี่ยอยู่บนโทรศัพท์มือถือมาตั้งนานแล้วใช้ยังไงดีใช้อะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็จะเกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วนะฮะเพราะหลายๆคนเวลาแชร์ปุ๊บก็ต้องมีแฮชแท็กเจ้าตัวเนี้ยเข้าไปได้ด้วยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวคราวในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในช่วงของ Say Hi Tech ครับช่วงหน้าครับกับ Guide IT ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ